พิธีเปิดโครงการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดและพระราชบัญญัติยาเสพติดนายวิทยาเขียวรอดนายอำเภอพระนครศรีอยุธยาประทานในพิธีเปิดโครงการพร้อมด้วยพันตำรวจเอกอำนวยพันนินน้อย ตำแหน่งรักษาการผู้กำกับสอพอพระนครศรีอยุธยาร่วมกับผออาสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายกองค์การบริหารส่วนตำบลลุมพลีกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมาการศูนย์คัดกรองประจำตำบลลุมพลีพันตำรวจเอกอำนวยพันธ์ นิน,น้อยรักษาการผู้กำกับสพพระนครศรีอุธยาได้รับมอบหมายผู้รับผิดชอบโครงการการคน้นหาผู้ชใช้ผู้เสพ,พผู้ติดยาเสพติดและพระราชบัญญัติสุขภาพจิตวัตถุประสงค์ตามโครงการดังนี้ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์จิตรพัฒน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจัดทำโครงการเมื่อวันที่1ตุลาคม2565เกี่ยวกับกิจกรรมเร่งด่วนด,ด้านยาเสพติดร่วมกับภาคีเครือข่ายค้นหาผู้ติดยาเสพติดมีอาการทางจิตประสานจัดทำฐานข้อมูลเพื่อพิจ,จรารณา จัดลำดับความรุนแรงของอาการเพื่อนำเข้าบำบัดรักษาโดยเร็วตามพรบรสุขภาพจิตโดยมีสถานพยาบาลยาเสพติดของรัฐจำนวน1032แห่งทั่วประเทศและสถานฟื้นฟูสมรรถภาพชีวิตยาเสพติดของรัฐจำนวน 92แห่งตามประกาศของกระทรวงสาธารณาสุขซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่24สิงหาคม2565เป็นต้นไปไเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและความต้องการของประชาชนสถานีตำรวจภูธร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ร่วมมือกับอำเภอรพระนครศรีอยุธยาสาธารณสุขอำเภอรพระนครศรีอยุธยาองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งของเทศบาลน,นครและเทศบาลเมืองในพื้นที่ได้จัดทําโครงการการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดและมีอาการทางจิต และผู้ป่วยจิตเวชเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการรักษาตามประมวลกฎหมายยาเสพติดและพระราชบัญญัติสุขภาพจิตในพื้นที่อำเภอพะนครศรีอยุธยาโดยตั้งเป้าหมายการค้นหาจำนวน130ลายและจัดทำฐานข้อมูลประเมินลำดับความรุนแรงของผู้ป่วยเพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไป